สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมหินศิลาแลงนะครับ ซึ่งลักษณะของหินศิลาแลงนะครับ ง่ายๆเขาจะมีรูพุนนะครับ ดูเทียบกับเท้าผม เนี่ย เขาสูงนะครับ สูงมากเลยเห็นไหม ก้อนใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีรูพุนนะครับ รูพุนแบบนี้นะครับ <coughs> ผิวเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ผิวจะออก อ่าเป็นแผ่น นะครับ แล้วก็มีรูเนาะ นี่ดู <coughs> มีรูมีรูมีรูนะครับ หินสังเกตจะมีรู ค่อนข้างเยอะ เขาเรียกว่าศิลาแลง ว้าวสวยจัด สวยจริง ก้อนใหญ่ บอกเลยครับ ก้อนใหญ่จริงๆไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ คือชอบครับ หินมัน มันมีพลังนะครับผมบอกเลยว่า คุณลองนึกดูนี่เท้าผมนะ ดูเท้าผม แล้วคุณดูหิน ก้อนใหญ่ไหม ใหญ่มากอะ <coughs> ก้อนใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ โอ้โหผมจะบอกว่าไงดีแบบสุดยอดอะ นี่ อ่ะ ดูครับ ศิลาแลงหินจะเป็นรู แบบนี้นะครับรูพุนพุน เนี่ยเขาจะอย่างนี้เลย ลักษณะศิลาแลง เนาะ อ่ะดูใหม่ ดูให้ดี โอเคเนาะ นี่เห็นไหมครับ ผิวศิลาแลง แบบนี้เลย นะครับ นี่ หรือจะตรงนี้ <coughs> ว้าว ตรงนี้ไม่มีหินศิลาแลงมีนิดนึงอ่ะเราเก็บไปรวมให้นะครับ นี่ก็ศิลาแลงนี่ก็ศิลาแลงนะครับ อ่าที่พื้นไม่มีละแล้วก็มานี่เลยนะครับ นี่ก็ศิลาแลง ตรงนั้นก็ศิลาแลง อ่าคือเราจะ เราจะรวมหินไว้ให้ อ่ะ เฮ้ยศิลาแลงก้อนเล็ก มันแปลกจริงๆนะครับก้อนเล็กๆนี่พวกนี้นะครับ ศิลาแลงก้อนเล็ก เรามาไว้ก่อนสวย นะครับ นี่รวมกับก้อนนี้ นี่ อ่ะเอาไว้ตรงนั้น เดี๋ยวเราเลือกไปก้อนเล็กๆสักก้อนนะไม่ใหญ่มากนะครับ อ่าไว้ตรงนี้ <coughs> โอ้โหดูครับ ดูผิวศิลาแลง <coughs> โอเคเยอะเลยเนาะ <coughs> ก็งงเหมือนกันนะครับทำไม กระจายอยู่เต็มพื้นที่เลยนะครับ แปลก ดีนะครับ เออ กระจายอยู่เต็มพื้นที่เลย เออแปลก แปลกจริงๆ อืมมีเต็มเลยนะครับ เป็นอะไรที่ แปลกมากๆศิลาแลง นี่ก็ศิลาแลง เฮ้ย โอ้ เพียบเลยอ่ะ หายังไงก็ไม่หมดอ่ะ โอเคครับเพื่อนๆก็ นี่ก็เป็นวิวนะครับเดี๋ยวผมจะหาศิลาแลงสวยๆสักก้อนนะครับ นะ โอเค โอเคนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะหาก้อนสวยๆที่มีรูพรุนเยอะๆนะครับ นี่ไม่ค่อยพรุน นี่ ก้อนสวยๆมีรูก็เมื่อกี้ข้างหน้าเลยนะครับ นี่ก็ใหญ่ไปเห็นไหมครับ เออใช่ไปก้อนข้างหน้าแหละถูกละ เออ ใหญ่ไป ก็มีรูพรุนอยู่ <coughs> แหมรูชัด จะบอกเลยนะว่า ศิลาแลงก้อนนี้ อืมว่ารูชัดเจน <laughs> อยากจะบอก รูสวยเก็บมาก่อนครับ เพราะว่ารูสวย เอ๊ะ แปลก ขุดขึ้นมาแล้วดินเป็นแบบนี้เลยเหรอ เนี่ย สียัง สีเหมือนดินอะแต่นี่คือศิลาแลง เพราะเขามีรูเยอะ ผมเลยเก็บมา ไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะว่ารถเราน้ำมันเยอะนะครับ <coughs> เล็กๆหมดเลยนี่เล็กๆเล็กๆนี่ พวกนี้รูพุนไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ เลยไม่เอา ผมจะเอาแต่ที่รูพุนเยอะๆนะจ๊ะ เล็กๆอย่างนี้ไม่เอา โอ้โหยศิลาแลงเต็มเลยเฮ้ย โอ้มีพลัง เดินผ่านหินแล้วมันมีพลังงานบางอย่าง <coughs> บอกไม่ถูก <coughs> โอ้ โอ้ยชัดเจน <coughs> นี่แหละชัดเจน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <coughs> อืม ไอ้เป็นเม็ดๆเลยวะ น่าสะสมอยู่ อืม เฮ้ย โอ้โหก้อนนี้เจ๋งว่ะ ก้อนนี้ต้องเอาเลยเด็ด เด็ดเลย บอกเลยว่าเด็ด ก้อนนี้เด็ดเอาไปหนึ่ง ก้อนนี้เอาไปอีกหนึ่ง สีแดง อันนี้ก้อนเล็กรูพูนเยอะ <coughs> ก้อนเล็ก นี่รูพูนสวย รูแบบศิลาแลง รูแบบศิลาแลง หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค ไอ้ทำไมขยะมันเหี้ยฟื้เหี้ยฟื้นจะอี ไอ้มันเป็นดินด้วยเว้ย ที่ผมเอาหินศิลาแลงมาเพื่อจะเทียบให้เห็นนะครับ ว่า เออศิลาแลงเป็นก้อนสามเหลี่ยม ก้อนนี้แม่งแปลก มีรู สามเหลี่ยม เฮ้ย แปลก หายาก เดี๋ยวเราจะทำการเลือกนะครับ โอ้ใหญ่ บลึกคึกคือเลย อบลึกคึกคือเลย อ่าเราจะทำการเลือกหินศิลาแลงดูเท้าผม โอ้ เออแม่เจ้าใหญ่มาก <coughs> โอ้ย นี่ต้องเป็นตัวอย่างเก็บไปก้อนหนึ่ง นะครับ เก็บไปก้อนหนึ่ง หินอย่างนี้สำคัญมาก หินอย่างนี้อาจดูดแม่เหล็ก นะครับ <coughs> เรากำลังจะคัดนะครับไม่ได้เอาไปหมด <coughs> โอ้ยสวยสามเหลี่ยมเด้อ นี่ งามแต่งามว่า ขออนุญาตเจ้าที่หน้าที่แห่งนี้อุ้ย สวยมากครับสวยมาก หนึ่งสองสามสี่ห้า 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าว พวกเรา <coughs> ขออนุญาตเจ้าที่นะครับผมขออนุญาตเอาก้อนนี้ไปละสวย ก้อนที่สองนะครับ ไม่เหมือนใครเลย ผิวละลายแบบนี้นะครับ ขอเอาไปเลยนะครับ ขอก้อนนี้ด้วยนะครับ <coughs> มันออกจะ มีมิตินะครับ ก้อนนี้ครับแปลกครับ นี่ต้องเอาครับ สามเหลี่ยมมีหินฝังสีน้ำตาลก้อนนี้ ทีนี้ก็จะเหลือก้อนที่มีรูพุนนะครับ <coughs> ก้อนที่มีรูพุน สีแดง ก้อนนี้เป็นเม็ดเม็ด จัดว่าเด็ด ต้องเอาไป ตอนนี้รูพุนสีแดงนะครับ อ่ะ ศิลาแลง ว้าว <coughs> ศิลาแลงแดง เอออันนี้นี่จะเป็นผิวส้ม เหลือง ผิวเว้าเหลือง ผิวเว้าแดง แดง <coughs> นี่ผิวมีเม็ดเม็ดด้วย <coughs> มีรู ไม่รู้เป็นยังไงอันนี้ดินดินเลย นี่คือสีออกดินดินนะครับ ก็ได้เห็นโมเมนต์สีดินไปอีกแบบหนึ่ง ก้อนเล็กสีดิน อ่ะ ก้อนเล็กสีดินสองก้อนใหญ่เล็ก ก้อนนี้ ออกสีเหลือง นี่ ก้อนนี้ออกสีอะไร สามเหลี่ยม นี่ออกสีแดง แดงเลยไม่เหลือง โอเคแดงเม็ดเม็ด อืม อ่ะสามก้อนก่อน ศิลาแลง แต่จริงๆถ่ายวิดีโอไปแล้วไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับอ่ะ ให้ดูศิลาแลง มีรูแบบนี้ นะครับ จะมีรูแบบนี้ อ่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นดินนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีเหลือง เนี่ยออกเหลืองๆเขาก็จะมีผิวแบบนี้เหมือนกัน นะครับ แล้วตรงนี้ออกสีแดง เห็นนะครับ คือเขาจะ ออกแดงๆดำๆแล้วก็มีเม็ดๆ อ่ะ ตัวนี้ครับเป็นสามเหลี่ยม ทรงสามเหลี่ยมเลย ตรงนี้ครับ ออกเป็นเม็ดเม็ด ตรงนี้ครับ ออกจะ มีหินติด โอ้ยเท่มากนะครับ ก้อนนี้ ฮะ ก้อนนี้ ก้อนนี้เด็ดจริง ก้อนนี้เอาไปศึกษามีลุ้นดูดแม่เหล็กนะครับก้อนเนี้ย มีลุ้นนะครับผิวละลาย อืม หนึ่งสองสามอ้าว เอาไปศึกษากัน อ่าขออนุญาตขออนุญาตเจ้าที่นะครับขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ผมจะเอาหินไปศึกษานะครับ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะจ๊ะ อ่าขออนุญาตเก็บไปบูชานะครับ เออ มา ขออนุญาตเจ้าที่นะครับขออนุญาตเจ้าที่นะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขออนุญาตเอาไปบูชานะครับ หินมีเม็ด อืม เอ๊ะ วู้มันมีพลังหินก้อนใหญ่นี่ ชอบ พี่ชอบ โอเคครับต่อไปก็เป็นหินก้อนนี้นะครับสามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยมนี่เหมือนอุกกาบาตนะครับ โอ้ยสวย สวยงาม อ่ะ เมื่อกี้เรากินอาหารเยอะมันก็มีเศษขยะเล็กน้อยนะครับ อ้าว <coughs> โอ้สวย เอาไปบูชา เอาไปบูชาเอาขยะไว้หลังรถนะ ขยะไว้หลังรถ เออน่ะ ไอ อ่ะสวยๆเลย อ้าว หินจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายเพราะผมนำท่านไปบูชานะครับ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางแห่งนี้นะครับ ผมขออนุญาตนำหินสวยๆของท่าน ไปศึกษานะครับ ส่วนหนึ่งก้อนเล็กๆนะครับ จะนำท่านไปศึกษาที่บ้านไปบูชานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณเจ้าที่นะครับ อ้าว โอเค โอเคนะครับ ขออนุญาตเจ้าที่นะครับเดี๋ยวผมจะนำหินนี้ไปศึกษาแล้วก็ไปบูชานะครับขออนุญาตเจ้าที่นะครับ โอเค ก็ลักษณะหินศิลาแลงก้อนจะใหญ่มากนะครับ ใหญ่แบบเบลอเบล่าเลยนะครับ นี้เราจะให้ดูวิวนะครับ ในส่วนที่ ไม่มีหิน ป้านี่ศิลาแลงใช่ไหม หินเนี่ย โอเค ครับขอนำหินทั้งหมดไปบูชาสวยๆนะครับก้อนเล็กๆเซตนี้นะครับ สาธุสาธุสาธุ โอเคนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอเคนะครับ นี่คือศิลาแลงโอ้ โอเค bye bye ไปแล้วนะครับ ว้าว